สวัสดีครับ กวีนะครับจากเพจอสังหาริมทรัพย์ง่ายๆได้เงินล้านเนาะ มีเพื่อนๆแล้วก็มี FC เรานะครับเมื่อวานนี้เองนะฮะมีข้อสงสัยเกี่ยวกับการ ออกแบบบ้านดีไซน์บ้านนะครับว่า เอ๊ะเราจะทำยังไงในเมื่อเราไปซื้อ แบบสำเร็จ 3D นะครับ3มิตินั่นแหละ ที่จะเอามาสร้างบ้านคือบ้านแบบนี้สวยจังเลยแล้วเราอยากได้ แล้วเราได้แบบที่ปริมาณงานแนบเข้ามาด้วยนะครับก็คือก็คงจะได้ราคาถูกแล้วก็หลักพันนั่นแหละครับแล้วเขาก็จ่ายแจกไป กวีก็เลยตอบข้อสงสัยตรงนี้ว่า มันมีข้อสำคัญอย่างหนึ่งนะครับในการที่เราจะไปเลือกซื้อแบบบ้าน 3D เนาะ เราก็พูดกันในส่วนที่เราออกแบบแล้วกันเนาะในส่วนที่ถนัดนะ บ้านเนี่ยก็คือของผมที่ทำเนี่ยครับจะเป็นบ้าน1ชั้นนะฮะบ้าน1ชั้น3ห้องนอน2ห้องน้ำ โดยปกติแล้วนะครับเราจะสคิปก็คือเราจะมองข้ามเราจะผ่านเรื่องเกี่ยวกับการได้มาซึ่งที่ดินก่อนละกันแต่ว่า ขนาดของที่ดินที่เหมาะสมนะครับคือหน่วยเนี่ยก็จะเป็นตารางวา เริ่มต้นนะครับหมู่บ้านจัดสรรเนี่ยอยู่ที่50ตารางวาแล้วกันนะครับ แนวชิด แนวขอบของตัวบ้านนะครับที่นับเป็นประตูหน้าต่างช่องแสงนะฮะคือจำไว้ให้ขึ้นใจก็คือ อย่างน้อย2เมตรละกันนะครับ ลักษณะความกว้างของ แนวลึกแนวกว้างเนี่ยฮะก็อยู่ที่ประมาณสัก14ถึงไม่เกิน20เมตรนะครับแต่อย่าลืมนะครับนะฮะระยะล่นระยะห่างนะครับในการออกแบบแปลนพื้นของเราเนี่ยกับตัวบ้านนะครับ แล้วก็ชายคาเนี่ยอย่าให้เกิน ก็คือระยะห่างระยะล่นของตัวแนวกำแพงแนวรั้วนะครับ กับตัวบ้านเนี่ยอย่าให้เกิน2เมตรละกันจะได้สบายใจกันกับแนวพื้นที่ข้างเคียงนะครับ ก็คือวิธีการแบบนี้หลังจากที่เราได้ 3D มาแล้วสวยๆเลยบ้าน1ชั้นนะครับ กวีแนะนำว่า อย่างน้อยเนี่ยควรที่จะให้ เพจหรือควรที่จะให้เว็บไซต์ที่เขาขายสำเร็จรูปให้เรานะฮะ ปรับแต่งเล็กน้อยอย่างเช่นสีประตูหน้าต่าง หรือว่าแนวหินกาบแนวบัวนะฮะเล็กน้อย เพื่ออะไรครับเพื่อให้เป็นลักษณะของลิขสิทธิ์ที่เป็นของเราเองอย่างน้อยเนี่ยป้องกันการแอบอ้างจากคนอื่นนะครับ ที่เขาคิดว่าเอ๊ะเราเนี่ยเอาบ้านแบบบ้านเขาเนี่ยก๊อปปี้มาแล้วทำเนี่ยก็จะมีปัญหาตรงนี้กันได้เกี่ยวกับเรื่องลิขสิทธิ์นะครับสำคัญ อย่างที่สองนะครับเท่าที่ทราบมาและที่ประสบการณ์ของตัวเองนะครับ การจ้าง วิศวกรในการเขียนแบบบ้านนะฮะ ก็คือเวลาเราได้แบบ 3D เนี่ยเขาก็จะแนบในส่วนของ แบบแปลนวิศวกรรมที่เกี่ยวกับปริมาณงานนะครับหรือแบบแปลนคร่าวๆนำไปส่งต่อให้ช่างเราทำใช่ไหมฮะแต่จริงๆแล้วเนี่ย กวีแนะนำนะครับว่า เราควรที่จะไป จ้าง วิศวกรที่เขาสามารถเซ็นแบบได้แล้วกันไปเขียนให้ใหม่นะ ไม่แพงครับหลักจริงๆหลักพันก็ แตะหมื่นถ้าหมื่นนี่ก็ถือว่าแพงแล้วนะครับสำหรับบ้านชั้นเดียวนะอันนี้พูดถึงบ้านชั้นเดียวนะครับ ให้เขียนใหม่นะเพราะว่าอย่างน้อยอะครับ การที่เราไปวัดปริมาณงาน BOQ หรืออะไรต่างๆเนี่ยมันจะได้เป็นไปตามความเป็นจริงอย่างน้อยเนี่ยระยะคานสักเกิน4เมตรอะถึงแม้ว่าบ้านเรานะฮะ มี พื้นที่ใช้สอยที่เป็นตารางเมตรไม่ถึง150ตารางเมตรก็แล้วแต่นะครับ เรามีวิศวกรที่เขียนให้แล้ว มีคนที่สามารถเซ็นแบบให้อย่างเรียบร้อยแล้วเนี่ย ก็จะได้ไม่ต้องไปวุ่นวายกับการขออนุญาตที่เทศบาลหรือเขตที่เรารับผิดชอบนั้นๆนะครับ มันไม่เท่าไหร่แต่ว่าเราคุ้มค่าในการที่เราจะคำนวณปริมาณได้ถูกต้องและมีการขออนุญาตได้อย่างถูกต้องนะครับ แต่ก่อนอื่นนะฮะ เราได้แบบแปลนก่อนที่จะ final คือสุดท้ายจากวิศวกรแล้วเนี่ย เข้าไปคุยกับทางผอ.ช่างที่ในส่วนของเทศบาลก่อนละกันนะครับว่า ระยะห่างระยะร่นของเราได้ไหมนะครับ การออกแบบบ้านลักษณะแบบนี้ถูกต้องไหมนะครับเพื่อให้เขาช่วยแก้ไข ในส่วนหนึ่งจะได้ลุล่วงหรือว่าเราได้คุยได้เจอหน้าค่าตากันก่อนว่าผมจะทำบ้านแบบนี้ตรงนี้นะครับ ทำอะไรมันก็จะได้สะดวกนะฮะสรุปนะครับก็คือได้แบบ 3D สวยๆ1ชั้นมาจากอินเทอร์เน็ตหรือมาจากเว็บไซต์หรือมาจาก Facebook แฟนเพจที่เขาขายของอย่างนี้มานะครับ เอามาดูแล้วแก้ไขนิดหน่อยให้เป็นลิขสิทธิ์ของเรา แล้วก็ไปจ้าง วิศวกรหรือ คนที่เขาสามารถเซ็นแบบให้ได้นะครับทำใหม่ก่อนนะครับให้มันถูกต้องให้มันได้เหมาะสมณตอนนั้นนะครับเพราะว่าวัสดุอุปกรณ์อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับเขาก็น่าจะรู้ดีกว่าเรา หลังจากนั้นเอาไปคุยกับทางฝ่ายช่างของเทศบาลหรือของทางเขตที่เขารับผิดชอบเรื่องการอนุญาตก่อสร้างนะ ไปดูเรื่องระยะห่างระยะร่นแล้วก็ความถูกต้องของแบบนะครับ แล้วทุกอย่างจะลงตัวโอเคนะครับผม แล้วเจอกันใหม่ครับขอบคุณที่ถามคำถามเข้ามานะครับก็แชร์ความรู้กันบางอย่างที่กวี ก่อนหน้านี้ที่มันอาจจะไม่ถูกต้องหรือยังไงมีเพื่อนๆแล้วก็มีแฟนเพจ สอบถามแล้วก็บอกกันเข้ามายินดีนะครับยินดีน้อมรับทุกคำติชมนะครับขอบคุณมากครับแล้วเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ